รับงานทั้งที
อืม
ค่าตัว แปดหลัก
แรงไหมคะค่าตัวแรงไหมคะ
ไม่ไม่นะ ไม่เลยจริงๆแล้วก็เอ่อการคุยกันนี่ก็มีการคุยกันเอ่อ ก็เราก็มีการคุยกันในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม
ก็มีมีบริษัทที่ต่างประเทศปอยมาเป็นคนช่วยคุยแล้วก็
อ่า
draft สัญญา
เออ
เป็นคนคุยเรื่องคือปอย ก็ก็พอทราบเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม ตัวนี้แซวเหมือนพี่ปอยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเป็นเหมือน partner ด้วยในตัวไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วปอยยังติดสัญญาที่ฮ่องกงเหมือนเดิม
เออ อืม
เพราะฉะนั้นในการทำรับงานก็จะต้องผ่านทาง
เอเจนซี่ทางนู้น
ใช่ใช่ค่ะบริษัททางฮ่องกงเหมือนเดิมค่ะ
rate ในการรับงานยังเป็น
อืม
rate แบบไทยหรือว่ายังเป็น rate ที่แบบฮ่องกง
อัน
อืม
เลยครับ
เอ่อ ก็น่าจะเป็นเรทเรทเอ่อ ยู เอส นะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็เป็น rate ศิลปินของฝั่งนู้น
ทางนู้นเลย
ใช่
อืม
อันนี้จะเป็นสัญญาณว่าพี่พลอยจะพี่ปอยจะกลับมารับงานที่ไทยมากขึ้นไหมคะ
ปอยไม่น่า <laughs> ปอย
ไม่น่ากลับมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ปอยกลับแต่ว่าปอยกลับค่ะแต่ว่าปอยเอ่ออาจปอยคิดว่าปอยไม่ได้คงไม่ได้รับงานที่ไทยเยอะเหมือนเดิมเพราะว่ายิ่งยิ่งช่วงนี้นะคะก็ยิ่งใกล้เปิดประเทศแล้วเราอั้นกันมาเกือบสองปีคือโดยปกติแล้วเมื่อก่อนเวลาไปทำงานที่สมมติถ้าต้องเข้าประเทศจีนนะคะ
เออ อืมอืม อืม อ่าฮะ อืม
คือปอยจะต้องเอ่อปอยอาจจะต้องมีการกักตัวเกือบรวมสิริรวมนะคะคือเกือบหนึ่งเดือน
อืม
แล้วปอยมีทีมงานจากทางไทยไปด้วยหลายท่านก็หลายๆท่านเนี่ยพอปอยพูดถึงเงื่อนไขแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆท่านก็
อืม ค่ะ
say no เลย
อืม
บอกว่าคือสามสิบวันเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างลำบาก แล้วตอนนี้คือเหมือนประเทศใกล้ๆเปิดอะค่ะคล้ายๆกับ
อืม
ทุกธุรกิจอะพอเวลามันเปิดเปิดประเทศแล้วจริงๆแล้วทุกธุรกิจก็จะมีการอั้นใช่ไหมคะแล้วก็ต้องรีบทำ
อืม
ก็มีหลายโปรเจกต์ที่ที่ปอยเอ่อเคยค้างไว้จน จนสุดท้ายเขาต้องตัดจบไปเลย
อืม
แล้วก็มีหลายโปรเจกต์ที่เคยสัญญากันว่าจะไปทำก็
อืม
ก็ก็ต้องไปทำค่ะ
อ่าฮะ
พี่ปอยค่ะเหมือนตอนนี้สถานการณ์ที่สถานการณ์โควิดที่ที่จีน
ค่ะ
มันเริ่มกลับมารุนแรงแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
เอ่ อ ตอนนี้ก็คือเอ่อนโยบายของของประเทศจีนนะคะก็คือการ set zero case นะคะ
อืม
ก็เอ่อถ้าสมมติว่ามีการมีการระบาดขึ้นในในมณฑลหรือว่าในเมืองใดเนี่ยเขาก็จะมีการบริหารจัดการในเมืองนั้นเลย
อืม
อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเอ่อสถานการณ์ในเซี่ยงไฮ้เนี่ยค่อนข้างรุนแรงตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อืม อืมอืม
นะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าพลอยจะไปทำงานที่เมืองไหน
อืม
คือส่วนใหญ่ปอยจะทำงานอยู่หลักๆก็ประมาณสองสามเมืองนะคะก็คือเอ่อปักกิ่งเซี่ยงไฮ้แล้วก็อยู่ที่เอ่อกวางโจว
เออพี่ปอย
แล้วอย่างงานที่นู่นได้เริ่มได้เริ่มมีอะไรเข้ามาบ้างมากมากขนาดไหนครับพี่ปอย
จริงๆตอนช่วงโควิดมีตลอดเลยค่ะยิ่งช่วงโค
อ๋อ
อืม
วิดเนี่ยคือเขาก็จะแบบเอ่อ คือยินดีให้เราไปกักตัวเนี่ย แต่เราเราก็ยังยังเอ่อ อย่างที่บอกว่าจริงๆปอยไปได้นะปอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าทีมงานไปไม่ได้ค่ะก็เลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งปอยก็รู้สึกว่าเอ่อเท่าที่ปอยทราบมาว่าการทำงานตอนนี้ที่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 ฮ่องกง เอ่อหรือทางจีนก็ตามเนี่ยคือเอ่อเขาเรียกว่าการจัดระเบียบทางกฎหมายเนี่ยค่อนข้างยุ่งยาก
อืม
ก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเคจริงๆแล้วเราไม่ได้เร่งรีบไปไหน
อืม
ค่ะ
พี่ปอยอย่างทางที่จีนเองเห็นสถานการณ์ที่ผ่านมาค่อนข้างสวิงเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวก็แบบคุมเข้มเดี๋ยวก็เดี๋ยวคือดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาคุมเข้มตลอดเวลา
เออเรามีความกังวลไหมกับการที่แบบว่าไม่รู้ว่าเขาเราจะปรับตัวตามมาตรการเขายังไงเพราะเดี๋ยวเขาจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมีแบบมณฑลนี้
เลย
เออในเรื่องของการใช้ชีวิตที่
คนกระจายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีมีความกังวลอยู่แล้วค่ะเพราะ
ต้องปรับตัวยังไง
อืม
ว่ามีมีมีครั้งหนึ่งที่ปอยมีโอกาสไปมาครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
จำได้เลยว่าคือเอ่อการออกไปเอ่อซื้ออาหารหรือการไปพบปะเพื่อนเนี่ยก็ก็เป็นเป็นต้องห้ามเป็นเรื่องต้องห้าม
อ่าฮะ
ปอยก็เอ่อก็ก็ก็รู้สึกเหมือนเหมือนกับยิ่งเราเราเวลาเราไปอยู่ บางทีเราไปอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองยิ่งยิ่งถ้าเราอยู่เมืองไทยนานๆเราก็จะยิ่งคิดถึงเมืองไทย
อืม อืม
แล้วพอเราไปไปอยู่เมืองนอกแล้วก็เราไม่ได้พบปะใครเนี่ยมันรู้สึกแบบ เหมือนกับเออ
เคว้งเคว้ง
เขาเรียกอะไรนะ
อืม
เออคิดถึงบ้าน
อ่
เอ
อะ
า
อ homesick homesick
คิดถึงบ้านคิดถึงเพื่อนอะค่ะแล้วอินเทอร์เน็ตที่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 จีนน่ะก็ไม่ได้ถูกให้อนุญาตให้เล่น
อืม ค่ะ
ทุกที่
เออ
เท่าไหร่มากค่ะ
เออเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็คือเรียกว่ารับได้แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรข้างหน้าถ้าเดี๋ยวหลังจากนี้ที่เราจะต้องบินไปทำอะไรเงี้ยหรือว่าพี่ปอยที่บอกว่าจะบินไปทำคือรอสถานการณ์ทุกอย่างมันเคลียร์เปิด open
คือ คือตอนนี้ไม่ใช่แค่ปอยรอนะคะ คือปอยเห็นว่าแม้แต่ทางบริษัทเองหรือว่าทางผู้ลงทุนสร้างภาพยนตร์เองก็ตามเนี่ยทุกคนรอ
อืม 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 อืมอืม
รอสถานการณ์นิ่ง รอนโยบายนิ่งค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่มามาเอ่อเป็นนักแสดงในเรื่องเนี่ยไม่ใช่ปอยคนเดียวที่มาจากต่างประเทศ
อืม อืม อืม
บางทีเขาก็มีมีมาจากฝรั่งก็มี
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนก็เขาคือถ้าสมมติว่ามันมีมุมใดมุมหนึ่งมันมันมีผลกระทบกับงานเนี่ย
ค่ะ
เขาก็คงไม่กล้าเริ่มหรือลงทุนอะไร
แล้วอย่างปีสองพันพี่ปอยเริ่มมีโปรเจกต์ยาวๆหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆให้เราได้ได้เห็น
ตอนเนี้ยที่ที่เราคุยกันนะคะ คือมันมีคุยตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ว่ามันก็ถูกเลื่อนมาจนปีนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าปาก็เห็นว่าปีนี้ก็ยังไม่มีการพูดถึงวันที่ชัดเจนเลย
อ่า อืมอืม
เรื่องงานหนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าโปรเจกต์เราทราบแล้วว่าเล่นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่ว่า
เออ เออ
ในเรื่องของวันเวลาเนี่ย
เออ
ยังไม่มีใครสามารถตอบได้เลยว่าเมื่อไหร่ค่ะ
เออ
อึดอัดไหมคะเราอยากแสดงหรืออยากทำงานเออ
ไม่ไม่ไม่อึดอัดค่ะ จริงๆปอยอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อน
เออ เออ
ใช่ไหมคะ
เออ
เออ
อันนี้คือคือสิ่งที่ปอยว่าปอยอึดอัดมากกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าปอยต้องไปทำงานที่นู่นจริงๆแล้วคือยังมีความกังวลกับทาง ทางที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงโควิดเนี่ยมันมีอะไรเกิดใหม่ขึ้นมากมายพอเองก็อยู่ดีก็มาเป็นเจ้าของโรงงานมาเปิดโรงงานผลิตผลิตใช่ไหมคะ
อืม อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าโหตอนนี้กลายเป็นเราก็เหมือนกับ เหมือนมีมีมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เมืองไทยเพิ่มขึ้น
อืม
ก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเคต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีการบริหารจัดการเวลาตัวเองในการทำงาน
อืม อย่างตอนนี้ก็คือกลับมาทำงานอยู่ไทยนานไหมคะตอนเนี้ยล่าสุด
อยู่ไทยนานนานนานมากเลยค่ะว่าอยู่ไทยนานที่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 สุดแล้วตั้งแต่เริ่มทำงาน
อื
ต่างประเทศอะค่ะ
เออแล้วเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวกับการวิจัยอะไรต่างๆเป็น
อืม
คือปอยเป็นโรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็น
ไง อืม ค่ะ
อืม
โรงงานนะคะ
เออ
เอ่อมันก็เลยมีงานวิจัยด้วยก็
ค่ะ
แล้วก็เรียนหนังสือด้วย
เออ
ยังเรียนอีกตอนตอน
ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่เหรอ
ตอนนี้
ก็จะใกล้ก็คิดว่าปีนี้ก็
เป็นด็อก
เออ
คงจบ
เป็นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ค่ะปริญญาโท
ใช่ไหมคะ
เอาปริญญาโทอยู่
เหมือนเดิมแต่ว่าค่ะที่ที่ที่คุณหลุยพูดไปว่าตอนนี้ไปเรียนอยู่ที่เอ่อมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะปริญญาโท
อ๋อ อืม อืม
อืม
สาขาชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล
เออ
พันเอ่อเราต้องพูดสาขาสาขาวิศวกรรมพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุลนะต้องพูดคำนี้
เออ เออ ชื่อมันดู ชื่อมันดูยากทุกอย่างมันดูยากทำไมพี่พลอยถึง
แต่ต้อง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 คนรบกวน search Google
เออ
เออ
ให้ปอยด้วยเพราะชื่อยาว
ชื่อเต็มๆเดี๋ยวไปหาใน Google
ทำไมพี่พลอยถึงถึงเลือกที่จะแบบสนใจทางด้านนี้จริง
ค่ะ คือมันเอ่อจริงๆแล้วคือในสถาบันมีแค่เลือกสองสาขาคือประสาทวิทยาศาสตร์กับในเรื่องของทางด้านพันธุวิศวกรรมศาสตร์
ๆเออ
อืม
เออ
มันก็มีให้เลือกแค่สองอันนี้เท่านั้นนะคะปอย
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าโอเคทางด้านของ เอ่อ ของ genetics หรือว่าพันพันธุกรรมเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างเช่นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พวกนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องระดับพันธุกรรมหมดเลยนะคะปอยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวก็เลยอยากเรียน
อืม ค่ะ อืม เห็นคนพูดเรื่องการเรียนของพี่ปอยอย่างเงี้ยพูดถึงกันเยอะเหมือนกันว่าเราเรียนสาขาที่ยากแล้วก็สาขาที่แบบคนทั่วไปคงแบบไม่ได้คิดไปเรียนอาจจะไปเรียนแบบ
ไปเรียนได้ค่ะเรียนได้เลย
บริหารแทนอะไรเงี้ยแต่เราเรียนด้านนี้
โอเค อ่าฮะ
เรารู้สึกรู้สึกจะเรียนไปให้สุดถึงไหนคะพี่ปอย
เอ่อเบื้องต้นไปคงคิดว่าแค่จบปริญญาโทก่อนค่ะ
อืม
เอ่อเรื่องที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกเนี่ยคงคงขอพักเลยเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งที่บอยมาเรียนเกือบสามปีนะคะที่บอยเรียนที่ที่มหิมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นการเรียนที่
เออ
full time
อืม
คือถ้าบอยบอยไม่รู้ว่าการเรียนสาขาอื่นเป็นยังไงแต่ที่นี่เนี่ยเป็นการเรียนแบบ
อืม
full time
อืม
ค่ะ
คือคุณต้องเรียนจันทร์ถึงศุกร์
อืม
เช้าถึงเย็นไม่ใช่ว่าเรียนแบบอาทิตย์ละวันเนี่ยไม่มีนะคะ
อืม
ที่นี่คือเรียน full time
เออ
แล้วก็มาตรฐานของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
อืม
คือไม่มีการประนีประนอมเลย
อ่า
นะคะจริงๆจริงๆไม่มีเลยนะคะแล้วก็
<laughs> เออ
อาจารย์ก็แบบทุกคนก็คือจะต้องคือถ้า คิว ซี เราไม่ไม่ผ่าน คิว ซี เนี่ยก็เสียชื่อมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ปอยเรียนเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนเก่งเท่าคนอื่น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปอยก็ต้องพยายามมากกว่าชาวบ้าน
แต่นี่เก่งแล้ว
อืม
แล้วก็หนักกว่าชาวบ้าน
เออ
อันนี้พอ
แต่เก่งแล้วค่ะตอนนี้
พอ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พอจบมา
อันนี้มันเหลือ
แต่หนักกว่าชาวบ้านมากเลย
พี่อันนี้พอจบมาพี่พลอยตั้งใจจะต่อยอดกับธุรกิจตรงนี้ไปด้วยไหม
เอ่อ คงเป็นธุรกิจอีกอีกอีกอันหนึ่งนะคะแต่ว่าคงไม่ถามว่าปอยได้มาใช้ในโรงงานของตัวเองไม่ได้ใช้แต่ว่ามัน advance มากเลย
อืม
คือโรงงานเราเนี่ยมันมันคือกลายเป็นโรงงานเราเวลาเราจะผลิตอะไรเราก็จะผลิตในสิ่งที่มัน advance กว่าชาวบ้านละ
เออ
แต่ทีเนี้ยแต่สิ่งที่เราเรียนรู้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาโรคอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ genetic disease อย่างเงี้ย
อืม
ปอยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปอยน่าจะมาขยายธุรกิจในด้านนี้ด้วย
อีกอีก
อืม
อีกนานไหมคะกว่าจะจบเหลือเวลา
ไม่ไม่นานค่ะปอยคิดปีนี้จบแล้วตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการทำวิทยานิพนธ์แล้วค่ะ
โอ้โหพี่ปอยค่ะแล้วตอน
ใช่
อืม
จ้ะ
นี้คือตอนนี้เป้าหมายพี่ปอยคือคือยังไงบ้างในชีวิตตอนเนี้ย
ให้จบก่อน <laughs> เป้าหมายคือเรียนให้จบค่ะแล้วสำคัญมากคือแบบว่ามันแบบ
<laughs>
ยากมากคือที่ที่เขาบอกต้องไปบนบานศาลกล่าวจุดประทัดเนี่ยอันนี้คือปอยไม่ไม่เคยเชื่อมาก่อนเลย
อืม เออ
แต่กล้าท
เพราะตอน
แล้วก็ทำ
คือตอนเรียนปริญญาตรีอะค่ะหรือตอนเรียนมัธยมเนี่ยปอยที่ใครว่ายากแล้วอะอันนี้ยากกว่าคูณไปเลยแบบ
เออ เออเออ
คูณร้อยได้ไหม
แสดงแสดงว่าก็มีเดินสายมูเตรูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
มีค่ะ มีไปแบบประตูปิดแล้วก็ยังไปกราบเลย
อยู่
เพื่อขอให้
ว่าแบบ
ข้างหน้า
เรียนจบอะนะ
ขอให้เรียนจบขอให้ราบรื่นยากมากกดดัน
เออ คือเอาทุกทางว่างั้นเถอะ
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นความสบายใจจริงๆแต่สำคัญคือคือต้องทำจริงๆแต่สำคัญคือคือต้องทำการบ้านส่งและต้องเข้าเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
คือ
อืม
คือการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยคือถ้ามันหลอกผล
อืม
ผลลัพธ์ไม่ได้หลอกผลการทดลองไม่ได้เราต้องเข้าแลบ
อืม
ถ้าเราปลอมผลไม่ได้
เออ
นึกออกไหมคะคือเอ่อมันเป็นงานที่เราต้องลงมือทำเท่านั้นถึงจะจบ
อืม อืม
เรียนเยอะทำงานเยอะขนาดนี้มีกำลังใจมีเวลาให้เรื่องความรักหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมพี่ปอย
อืม
อันนี้ไม่ตอบก็ได้
<laughs> คือน้องเขาจะถามว่าเออตอนเนี้ยผ่านมาหลาย
อยากรู้ไงคนเรามันเหนื่อยมันก็ต้องเติมอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความรักเยอะมากเลยมัน
ปีแล้ว
เออ
มีความรักมหาศาลที่แบบว่า
ความรักที่ไม่ใช่แบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะพี่ปอย
มีมากมายเลยค่ะ
เออมีไหมตอนนี้เอาจริงเราเราเปิดใจเรื่องนี้ไหมหรือว่าคิดว่าเรื่องนี้คงไม่อยากจะเปิดเผยหรืออยากจะพูดถึงในที่สาธารณะ
ไม่ปอยไม่คิดอย่างนั้นเลยปอย
อืม
อืม
ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นดาราซะด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ปอยคิดว่าเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
เออ
ปอยไม่ได้ปิดเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้ปิดกั้นเลย
เออ
ไม่ได้เออ
โสดไหมคะ
อะไรนะคะ
โสดไหมคะพี่ปอยตอนนี้
ปอยเอ่อปอยไม่ปอยไม่โสดค่ะ
เออ
เออชัดเจนเลย
เออนั่นแหละค่ะ
อันนั้นงั้นงั้นมาขอแค่นี้ได้ไหมเป็นน้ำจิ้ม
ได้
ได้เออ
แค่นี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่าเอาขออีกนิดนึงแล้วกัน
เออ
ไม่เอาไม่เอาพี่โกงอ่ะพี่โกง
ก็คืออ่ะชัดเจนว่าตอนนี้ไม่โสดแล้ว
เออ
ค่ะ
แต่ happy ทุกอย่างโอเคลงตัวใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออเขาเป็นกำลังใจในการทำงานใช้ชีวิตยังไงบ้างพี่ปอยการมีความ
อืมอืม
เอาก็เป็นธรรมชาติอะก็ต้องเป็น
รักครั้งนี้ เออ
เออ
กำลังใจกันและกันค่ะ
เออเออ
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจทำทั้งธุรกิจทั้งงานทั้งเรียนด้วยไหมคะทำ support เขาเป็น support เราเลย
อืมใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม
โอเคพี่ปอยได้ติดตามแบบชาวเน็ตคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้บ้างไหมเพราะว่าหลายคนชื่นชมว่า
เออ
พี่ปอยสวยแล้ววางตัวดี
สวยแล้วเก่งแล้วก็เออ
ปอยติดตามค่ะ
เออ
เออ
ปอยก็เป็นชาวเน็ตคนหนึ่ง
<laughs>
ปอยก็เป็นชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะปอย
เออ
อืม
เอ่อเวลาที่เวลามีคนชมปอยเยอะๆปอยก็ รู้สึกดีใจมาก
อืม
มากๆเลยนะคะเพราะเอ่ออย่างที่ปอยบอกว่าปอยก็ไม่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 ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเป็นดาราเท่าไหร่
อืม
อืม
กับรู้สึกว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจนักศึกษาแล้วก็แต่ว่า
อืม
ก็ยังก็ยังพอปอยก็ทราบว่าปอยก็ด้วยความที่เราเป็นเอ่อเรียกว่ายังไงดีนะคะคือยุคเอ่อยุคก่อนที่ว่าสมัยก่อนที่คนดูทีวีคนก็ยังจำเราได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เออ
ยังจำเราได้ทุกบ้านใช่ไหมคะ
อืม
มันก็เอ่อ เวลาที่มีคนชื่นชมเราเนี่ยมันมัน มัน เอ่อ พ่อแม่เราคุณยายก็ภูมิใจ
อืม
ยายปอยนี่ไปที่ไหนนะเวลามีมีมีคนมาชมว่าแบบหลานเธอแบบสวยชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็ทำให้คนในครอบครัวยิ้มได้
อืม
อืมกับการ
หลายคนยกให้เป็นไอดอล
การ
เออ
แบบว่าการวางตัว
อืม
แพงอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่มันแอบกดดันบ้างไหมเพราะ
เออ
ไม่เลยเพราะว่าปอยไม่ได้ใช้
ว่าเออ
อืม
ของแพงอะไรเลย <laughs> ไม่ได้กดดันอะไรเลยค่ะคือคือการที่คนบอกว่าแพงเนี่ย
เออ เออ
คือมันก็ไม่ได้เอ่อ เอ่อ คือคือคำนิยามของคำว่าแพงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
สำหรับปอยนะปอยรู้ตัวแล้วว่าปอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วางปอยไม่ได้พยายามวางตัวให้มันแพง
อืม
อืม
แต่ว่าเอ่อปอยว่าคนอาจจะ นิยามกันไปกันไปว่าดูดูแพง
ดูแพง
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกัน
เออ
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าสิ่งที่ปอยทำอาจจะไม่ได้ดูแพงก็ได้เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบว่าดูเห็นเป็นเอ่อตัวเลขขึ้นมาจากตัวปอย
ค่ะ เออ
อืม
เพราะฉะนั้นปอยว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของคนว่าจะมองปอยยังไง
อืม
ส่วนตัวปอยเนี่ยคือปอยก็ทำตามธรรมชาติที่ที่เราได้ได้การฝึกฝนและได้การอบรมมา
อืม อืม
ค่ะ
จาก คนรอบตัวค่ะ
อืม
พี่ปอยยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะน้องๆอะไรเงี้ยอยากจะบอกพวกเขายังไงบ้างในการใช้ชีวิตหรือให้ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ปอยอะไรเงี้ย
โห พูดด้วยความถ่อมตนเลยนะคะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
อย่างตอนนี้ยังยังเรียนหนังสือไม่จบปริญญาโทเลย ก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นคนประสบความสำเร็จ
อืม
เอ่อแต่ถ้าสมมติว่าให้ให้ปอยพูดให้กำลังใจนะคะก็ ก็ก็จะต้องบอกทุกคนว่าเดี๋ยววันนี้ก็ผ่านไปเป็นวันพรุ่งนี้ <laughs> สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรากลัวที่สุดอะมันเวลามันผ่านไปเสมอใช่ไหมคะแล้วก็ปอยเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยในในระหว่างช่วง
อืม
ช่วงสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยมันมีทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกแบบ หดหู่ใจนะอากาศอีกใช่ไหมคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนะปอยรู้สึกว่าสำคัญคือจับมือ
อืม
เพื่อนไปอยู่ด้วยกันแล้วก็พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ที่ดี
อืม
คือบางครั้งเราโทษเดือนโทษดาวว่าเราเราเราโชคร้ายไม่ได้ ถ้าเรามามองตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราไม่เคยเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม อืม
เคล็ดลับของปอยคือปอยชอบเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ที่บวกที่ดีเสมอ
อืม
ถึงแม้บางครั้งเราจะมีความรู้สึกธรรมชาติมนุษย์คือเราก็มีมีหดหู่บ้าง
อืม
มีความรู้สึกเนี่ยแบบเนี่ย เขาเรียกเคว้งคว้างอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะโพลเพลใช่ไหมอะโพลเพลบ้างแต่ถ้าเราอะจับมือกับเพื่อนที่แบบเอ้ยแบบให้กำลังใจไปด้วยกันหรือหรือกับพ่อแม่กับ
อืมอืม เออ โพเพลเออ อืม